โอเคครับผมแล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะฮะ Butter นะครับและวันนี้ผมก็จะมาเล่นกันในเกม Roblox เช่นเคยนะฮะในด่านอะไรกันเนี่ย Titan Simulator X นะฮะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ
ฮะเน่ก่อนจะไปรับชมคลิปสนุกๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ไปดูกันเลย
อ่าแล้วพอเข้ามาเขามันต้องเล่นยังไงฮะเกมนี้แป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเขาให้รับอะไรเต็มเลยอ่ะมีไดโน เหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราหรือเปล่าโอ้นี่ไง ไททันนะทุกคน เราต้องเป็นหน่วยสำรวจแล้วก็ไปกำจัดไททันข้างนอกกำแพงอ่ะใช่ไหม แล้วไหนกำแพงเราอันนี้กำแพงอ่ะอ๋อมันฝึกพลังได้เรื่อยๆเหรอ มี auto auto train แล้วก็ auto fight ครับ คือเราฟาร์มฟาร์มความแข็งแกร่งของเราไปสู้ยักษ์เรื่อยๆอ่ะใช่ไหม มีอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ มีโอ้มีอาวุธมีโล่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะฮะแล้วมีสปิริตมีอะไรอ่ะมันคืออะไรครับ โอ้ไม่ซื้อนะอันนี้ไม่ซื้ออันนี้ Robux ไม่ซื้อไม่มีตังค์นะฮะ เดี๋ยวนี่เรามาอันนี้ปะล่ะไอ้ยักษ์ตัวนี้ขออนุญาตต่อย นี่ไงแล้วเราตายเอ้ยไม่ใช่เราตายแล้วเราต่อยฆ่ายักษ์ไปตัวหนึ่งไง ไอ้ยักษ์ตัวนี้น่าจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรือเปล่า เราไปเอายักษ์ตัวยักษ์ก็ล่ะ ตัวใหญ่ยักษ์อะ นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยร้ายกัน ขออนุญาตนะ ปรับปรับโอ้โหบาลอน บาลอนเลือดสามสิบล้าน ตีไปชาติหนึ่งตายไหม ไม่น่าตายนะ โหเรายังไม่ไหวกับมันนะดิ น่าต้องมาตีแบบพวกตัวนี้ก่อนนะทุกคนอันนี้อะไรอะตัวอะไรอะไวกิ้ง นี่ไงขออนุญาตตีไวกิ้งไปก่อนเอ้ยตีก็ลดอยู่ไวกิ้ง โอ้โหคนนี้ทำไมตัวใหญ่จังอะ นึกว่ายักษ์ เราตีไปนะฮะ เราตีไวกิ้งไปก่อน เราจะเป็นหน่วยสำรวจเบอร์หนึ่งให้ได้เลยอะนะ เราจะกำจัดไททันนอกกำแพงอะนะเฮ้ยเราได้อะไรมา Runic Axe ไหนดูก่อน ใช้เลย power ยี่สิบห้า equip ใช้ยัง อ่าแล้วตอนนี้เราได้ขวานมาแล้วทุกคน ไหนดูซิแรงไหมเมื่อกี้เราตีเท่าไหร่หกร้อย ตอนนี้เราตีเท่าไหร่แล้ว โอ้ยพันแปดเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นี่ auto เลย อ่า แล้วตอนนี้ผมฟาร์มมาจนแต้มผมสามหมื่นแล้วนะตอนนี้เหมือนจะมีอะไรเด้งเข้ากระเป๋ามาเมื่อกี้ อุ้ยโล่ โอ้โห เมื่อกี้ฟาร์มไปแป๊บเดียวมีของทองแล้วเหรอ เรามีโล่ฮะ ตอนนี้มีโล่ โอ้โห มี โอ้โห มีขวานทอง ขวานทองเท่าไหร่สี่อัน โล่อีกสามแล้ว โอ้โห แต่อันนี้เรายังไม่มีอ่ะ สัตว์เลี้ยง เราหาสัตว์เลี้ยงจากไหนฮะทุกคน โอ้แต่ตอนนี้เราตีแรงจัดอะดูดิ เราไปสู้กับอันนี้ได้ยัง เขาเรียกว่าอะไร ไอตัวบารอนน่ะ ตอนนี้เราตีแค่ไวกิ้งนะฮะทุกคน ดูหน่อย โอ้นี่ไงเราฆ่าไปสามสิบ สามสิบหกตัวแล้ว โอ้แต่ถ้าถ้าเราฆ่าบารอนเรามีโอกาสได้ ได้อาวุธสีแดงนะ แล้วก็มี โอ้โห แบบอันนี้สุดยอดปะเนี่ย น่าสนใจ แล้วเราจะไหวกับบารอนยาตอนเนี้ย มีอะไรให้เรา อันนี้ไหมเลี้ยวเราจะ rebirth ทำไมอะ อ๋อ ได้อันนี้เพิ่มขึ้น ด้วยความไวเหรอ ยังครับ ยัง ขอฟาร์มไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองไปตีบารอนปะ มา ไหนดูซิ ตีทีละสี่หมื่น ได้อยู่นะ เออ <laughs> ตีทีละสี่หมื่นแต่เลือดสามสิบล้าน เออ รอไปเหอะ เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะฮะ ว่าตัวนี้จะให้อะไรเรา มาดูกันดีกว่า ผมจะตีไปเนี่ยสามสิบล้านกว่าจะตาย เพื่อเป็นการเสียเวลาข้ามไปเลยฮะ อ่า แล้วบารอนจะตายแล้วไง ขาดอีกแค่สามล้านนะฮะ ตอนนี้ผมตีดอกละแสนแล้วเหมือนจะแรงแล้วหรือเปล่าตอนนี้ จะตายฮะ ดูกันนะฮะว่าจะ drop ของอะไรให้ผม จะเป็นดาบ ดาบนี่ปะ เขาเรียกว่าอะไร ดาบแล ดาบแดง มา สาม สอง หนึ่ง drop เข้าที่ตัว ไม่มี โห แต่เป็นอะไรอะโล่แทน แป๊บหนึ่งนะ โล่เอสพีซเรา เรามีอยู่แล้วอะ โอ้โห ตีตั้งนานได้ ได้ของซ้ำมา เรากลับบ้านก่อนมีอะไรให้ อันนี้ปะ อุ้ย น่าสนใจนะเนี่ย ขออนุญาตเปิดเลยละกัน มัลติคืออะไรอะ โอ้โห ไม่เอาไม่เอา มาเปิดไข่ ได้เป็นตัวอะไรฮะเนี่ย อันนี้ตัวแรป่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเอกโทล่าเหรอ เราเอามูสไม่ได้เหรอ มูส ขอมูส มูส อ่า ไม่ อันนี้ บี ไม่เอา บี เดี๋ยวเอามูสอ่ะ อันนี้ อันนี้เอามูสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูส เออ โอเค ไม่เอา ไม่เอา egg tart เอา moose auto ได้ปะโอ้ไม่ได้อีก เสียทีละสองพันแต่เรามีตั้งสามพันไม่ต้องกลัว โอ้โห มันซ้ำมาดิเพื่อน อันนี้ไดโนซ้ำ มูดกวางมูดเอ้ย โอ้โห ตกใจ ตกใจนึกว่ามูดเมื่อกี้ หน้ามันคล้ายๆกันปะเออ ไม่ ไม่คล้ายเท่าไหร่ ปึบ โอ้โห ไม่เอามูดเอ้ย ไม่ใช่ไม่เอามูด เอามูดอันนี้อะไร คิวสิบกอบบิน ยัง มีอะไรอีกปะอันนี้คืออะไรครับ Unlock in Zone สาม Crystal Cave มันคืออะไรครับเนี่ย ไหนขออนุญาตเข้าไปดูซะหน่อย Magic Wagon อุ้ย แต่เรามีแล้วว่าดิ เรามีแล้วอะอันนี้อะไรอะ Hit for Gem เอ เอฟ เค โอ้โห ได้ทีละสอง ข้างในนั้นมีอะไรหรือเปล่าฮะ เหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวดูเพชรเราก่อน เราอัปเกรดได้ปะ ถ้ามันอัปเกรดไม่ได้ด้วย คือมันอัปเกรดเหรออันเนี้ย ครับ อันเอาเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปกดอะไรเมื่อกี้ you will keep your item on fail เดี๋ยวหายไปหมื่นเพชร โอ้โห ไปกด ไปกดผิดเมื่อกี้ โอ้หายไป <laughs> หายไปหมื่นเพชรเลยอ่ะ โอ้โห ไม่อ่านก่อนนะ กดไปก่อนนะเมื่อกี้อะไร อันนี้อะไร teleport โอ้โห มี map มี map อื่นด้วย แต่ว่าถ้วยเรายังไม่ถึง ต้องใช้พลังสอง สองล้านห้า silver นี่อะไร โอ้โห ครับ unsuccessful สิบหก ห้าสิบ อ๋อ นี่ไง ถ้าคราฟสำเร็จมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ อ๋อ มันเอามาอัปเกรดกันเหรอ นี่ไง accept อ๋อ แล้วมันจะไปอยู่ไหนอะโอเคเลย ไหนอะ แล้ว อ๋อ นี่ไง เพิ่มจากที่แล้วเท่าไหร่นะ สามห้า มาเป็นห้าสิบ ใส่เลย โอเค อันนี้ก็ยังดีกว่า เพชร โอเค ดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่ต้อง อันนี้ สุ่มต่อ ถ้าได้มูด ขอมูด กวางมูดอะเพื่อน อันนี้ไม่ใช่กวางมูด กวางมด โอ้โห บี ไม่เอา เอ้า เดี๋ยว แล้วยังไม่ทันดูเลยได้อะไรเมื่อกี้ อ๋อ ไดโน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะ เออ สวย ถึงไม่ใช่มูด แต่ก็เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นฟ็อกซี่ไง เอามาก่อน ถอดเลยไดโนไดโนเลยเนี่ย มาใส่ฟ็อกซี่ และ มูดปะ ไม่เอา ไม่เอาไดโน ฟ็อกซี่ เอ้ย ไม่ใช่ ฟ็อกซี่ เอา ฟ็อกซี่ ได้แล้ว เอาเป็น มูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา มูด โอ้โห หมดยังอะ แต้ม แต้มเราเหลือเท่าไหร่อะ แปดพัน ว่าเราไปทำ quest ก่อนดีกว่าฮะ เขาให้เราตีกอบบิน โอ้โห ไวจัด โอ้โห เนี่ย กอบบินสิบตัวสำเร็จ โอเค ต่อไปเป็นกอบบินห้าสิบตัว โอ้โห ดูดิ ทุกคน นี่ฟาร์มของแบบชั้นยอดอะ ดู ห้าสิบยัง ห้าสิบปุ๊บ เสร็จ ต่อไปเป็นอะไรฮะ อ๋อ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเต็มของเต็ม ของเต็มงั้นเราก็ขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไร อัปเกรดของก่อน กลับบ้านก่อน กลับบ้านไปอัปเกรดของ ไหนอยู่ไหน นี่ไง ฟิลซิลเวอร์อันนี้ อัปเกรดไปเลยฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สำเร็จ นี่ ห้าสิบ ไม่สำ <laughs> อะไรเนี่ย เออ เนี่ย สำเร็จ สำเร็จก็เท่านั้นแหละครับ เพราะมันไม่ค่อยดีป้าดาบเนี่ย โอเค เราไปฆ่าไวกิ้งกันฮะ สิบตัว อุ้ย เดี๋ยว เราตีทีเดียวตายเหมือนเดิมเหรอ แล้วไวกิ้งเสร็จ สิบตัวไง แล้วอีกเป็น ห้าสิบ quest ต่อไปเป็นฆ่าไวกิ้ง ห้าสิบตัว โอเค แล้วตอนนี้กระเป๋ากระเป๋าโล่เราเต็มไง แล้วเราขออนุญาตลบไปก่อน ลบไปก่อนเลยตรงนี้ ลบไปก่อน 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ ต่อไปเป็นบาลอนฮะ หยุดก่อน หยุด หยุดตีก่อน หยุดตี โอเค เป็นบาลอน เราตีเท่าไหร่อ่ะ ดอกละหกแสน โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาขายของกันก่อนนะฮะ ไอ้พวกที่สีขาวเนี่ยขายไปเลย ขายไปเลยฮะ มี drop อะไรมาให้ไหมบาลอน ดาบแดงอ่ะ ขอดาบแดงได้ปะบาลอน ปึบมา ดาบแดง ปึบ โอเค tower tower shield เหรอ โอ้ S S อะไรนะ S speed ดีกว่า Battle Axe คือ โอ้ ดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าสีทองนะ แต่ว่าต้องอัปเกรดก่อน ต้องมีดาวก่อนถึงจะดีกว่า ผมน่ะ จะเป็นเอเลนเยเกอร์ให้ได้เลยอะนะ แบบซาซาเกโยซาซาเกโย
What?
What the fuck? ได้ยัง ยัง ดาบแดงอะครับ ดาบแดงอะ เดี๋ยว มันดูยังไงนะ อ๋อ นี่ไง บารอนมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดาบแดงนะ แต่เรายังไม่ได้อะดิ แล้วก็ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นสีม่วง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะอยู่นะเพื่อน drop ให้หน่อยได้ปะ เดี๋ยวผมถ้าทำ quest เสร็จเดี๋ยวผมไปอัปเกรดนี่ดีกว่า Battle Axe เผื่อติดดาว ดาวฟ้า แล้วตอนนี้ผมตีดอกละล้านแล้วนะ แล้วฟาร์มอย่างไวตอนนี้ ฟาร์มไวจัด โอ้โห แล้ว quest ต่อไปเป็นคิวห้าสิบบาลอน เดี๋ยวพอเราฆ่าตัวที่เสร็จแล้วเราพอก่อนละกัน เราไปอัปเกรดเผื่อติด แล้วก็ไปสุ่มไข่ต่อเผื่อได้เนี่ย เผื่อได้ เอ่อ มูส เนี่ย อัปเกรด success ขอเหอะนะ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ติด ไม่ติดเฉย หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่ได้กิน นั่งลินกินแต่เหล้าขาว เรายังไปไหนไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะ เอาเราไปที่เดิมที่อื่นได้แล้วนี่ สองแสนแต่ใช้สองแสนอะ ยังไหม นี่เรามาสุ่มไข่กันดีกว่า ไหนไข่ เบสิกเอก มูด ขอร้องละ มูด หรือว่าผมต้องใช้ ฟ็อกซี่ สามตัวฮะ เพื่อเป็นการ การอัญเชิญ เป็นการอัญเชิญ เอ่อ เรียกว่าอะไร นี่ และตอนนี้ ฟ็อกซี่ สามตัวฮะ ผมขออนุญาตอัญเชิญ อัญเชิญมาก่อนเลยตรงนี้ ขออนุญาตอัญเชิญฮะ ไป เราทำพิธีเสร็จแล้ว ขออนุญาตอัญเชิญกวางมูสมาอยู่ที่รหัสผม ณ บัดเดี๋ยวนี้ โอเค นี่ไม่ใช่มูส นี่ผึ้ง นี่เป็นบี โห ผมสุ่มไม่เจอทุกคน โอ้โห ผมว่าผมเปลี่ยนละ ผมไปเปลี่ยนด่านใหม่ด้วย นี่ แล้วซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ โอ้โห ต่อไปเป็น เท่าไหร่อ่ะ ต่อไปเป็นร้อย เอ็ม โอ้โห เก็บอีกยาวเลยครับพี่ นี่แหละลีฟเอก โอ้โห น่าจะดีกว่าเมื่อกี้อีก แต่ค่าสุ่ม สองแสน แพงจัดเนี่ย อันนี้ ไม่มีอะไรเนาะ โอเค โอ้โห ร้อย ร้อยกว่าล้าน กลับไหม <laughs> กลับเกาะเดิมดีกว่าไหม อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองขอลองฆ่าตัวหนึ่งก่อน ไหนเกาะนี้มีอะไร เออ ผมว่าเกาะกลับเกาะเดิมดีกว่าฮะ เราไป <laughs> เราไปตีบารอนของเราดีกว่า ทำ quest ห้าสิบตัว กลับบ้านเราฮะ อันนี้มันไม่ไม่เหมาะสำหรับเราอะ <laughs> ตอนนี้เรายังเป็นเด็กตัวน้อยๆอยู่อะ เมื่อกี้ได้ดาบอะไรมา โอ้โห ดาบเจ็ดสิบ เอาจัด ดีเลย จะได้มาเอามาฟาร์มบารอนมา บารอนฮะ เราตีทีแล้วแหละ สองล้าน โอเค ได้อยู่ บารอนดับ ดอบดาบแดงมาละ ดอบดาบแดงมา
Two thousand years later.
อุ้ย นี่ไง ได้ดาบแดงมาแล้วทุกคน Lightning Cookie ไหนดูดิ อ้าว โอ้โห เบา เบากว่า Leaf Blade โอเคเลย โอเค ไม่ได้ใช้ โอ้โห ดาบแดงแต่ว่าไม่ได้ใช้นะฮะ เรา เราไปข้ามเกาะมาเมื่อกี้ไง แล้วเราโชคดีได้ Leaf Blade มา ผมก็เป็นโชคดีของเรานะฮะ ที่ตี ตีแล้ว drop เลย ในส่วนของเกาะเมื่อกี้นี่ แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ ผมยัง ผมยังไม่มีอันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไร มูด เอ้ย อะไรอะ ได้ Iron Guard มา เออ โอ้โห มันเหมือนกัน เท่ากันเลย มันเท่ากันเลยพี่ Iron Guard กับ Tower Shield โอ้ แต่มันยังไม่ได้อัพไง เราลองเสี่ยงดวงไปละ อัพแค่สองอัน เผื่อติด แต่ตอนนี้ตีบารอนไปก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่งเสี่ยงเสี่ยงดวงกันเลยดีกว่าที่บ้านเราฆ่าตัวนี้ก่อน ปั๊บ โอเค มา ผมเป็นสายเสี่ยงดวงอยู่แล้วฮะ สายกาชาครับผม โอเค ไม่ติดอ่ะ โอเค ไม่ติดอะไรเลย ไม่ติดอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห ไหนดูสิ โอ้โอเคเราได้นี่มาเจ็ดสิบ แล้วก็ถือว่า S อะไรนะ S Piece อันนี้ก็ติดก็โอเคอยู่ แล้วไงผมจะหาสุ่มมูดให้เจอไงวันเนี้ย ไม่ได้มูดผมไม่นอน จบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะสักแค่ไหนกันเชียว โอ้สักทีนึกมูดกว่าจะมา โอ้โหสุ่มจนเหลือแสนสามโอ้โหในที่สุดฝันผมก็เป็นจริงฮะผม นอนหลับแล้วฮะวันนี้โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าสำหรับเกมอะไรนะ Titan Simulator X ผมว่าโอเคอยู่นะฟาร์มเพลินเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะไปเล่นนอกรอบเนี่ยโอ้โหแบบสนุกดีอ่ะเออแบบเพลินๆนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอไปฆ่าไททันก่อนเจอกันนะผมซาซาเกโยซาซาเกโย